วันนี้ วันนี้เราเราจะไปทะเลกันนะครับ เราพาไมโครไปด้วยนะครับ พาหนังสือนี้ไปด้วย
หนังสือไปทำไมครับหนังสือ
เลยเลย
อยากเอาไปเลย
เลยเลย
กลัวหมดนะครับ
อยากเอาไประบายสีให้ ให้ให้ให้มันหมดนะครับ
อาก็
มีหลายเล่มเลยครับ
อาก็ละชีแค
อันนี้อันนี้อันนี้แต่อันนี้ได้แล้วนะครับเนี่ยครับ
น
เป็นภาพแบบนี้นะครับ มีตัวคอสมอสด้วยนะครับ คอสมอสสองตัว มีตัวนี้ด้วยครับ
อาก็อาก็ทะเล
วันนี้นะครับเราจะไปทะเลกัน เอาที่ตักทรายลงไปครับ
ที่ที่จะ
ที่ไมโครเรามาครับ
ที่จะ จะนี้ อาก็อาก็ทะเล
นะครับเอามาเอาอีกมาเล่นด้วยนะครับ
อาอาก็อาก็จะ อาก็อาก็เละเละคอ
วันนี้เช้าแจ่มใสเลยนะครับ ไม่เหมือนวันก่อนพวกเราไปเที่ยวทะเล
อาก็ อาก็เละเละคอ
อยู่ดีนี้ฝนตกเลยครับ
วันนี้นะคะเราจะกำลังไปทะเลนะคะ
อาก็อาก็อาก็ละนี
ถ้าไปทะเลถึงนะครับเดี๋ยว้ ถ้าไป
ไงไปนี
ไปทะเลเดี๋ยว้เดี๋ยวก็จะฝนตกนะครับ
อาก็อา
วันนี้ตกไหมเนี่ย
ได้เล่นเลย
อาอาก็ก็
ดูสิดูท้องฟ้าสิวันนี้ตก
นี่นะครับอากาศแจ่มใสไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ก็ อาก็
ใช่ครับ
ยังสร้างไม่เสร็จทีนะครับ
อาก็อาก็
แล้วก็เลยก็ไปทีหลังครับนี่มันนานแล้วครับน่าจะไปได้แล้วนะครับ
อาก็ บ๊ายบา ย
แต่ว่ามันไม่สนุกผมเคยไปแล้ว
วัน วันนี้นะครับ วันนี้วันนี้มีดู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  ดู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 
ฤดูฝนผ่านไปแล้วครับ
ใช่ครับวันนี้ดูดู
เออ
ดูดูร้อนแล้วครับวันนี้เป็นฤดูร้อนแล้วนะครับ อากาศสบาย
ฤดูร้อนแล้วใช่ไหมครับแม่
อากาศเย็นมากเลยนะครับ
กดเองครับ
เราจะไปเล่นทะเลกัน
เย็นมากครับดูอากาศ
อาก็อาก็
อากาศร้อน
เย็น
ทะเล
แล้วก็เลยไปเที่ยวทะเลกันนะ
มาก
เอ๊ะไปไหน
ไปทะเลเย็น
เคนไปไหน
ไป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 ทะเล
อ๋อชอบไหมทะเล
ชอบชอบทะเลบา
มีอะไรบ้างทะเลมีอะไร
ไม่มีมะลอยปู
อ๋อมีปูด้วยมีอะไรอีกลูก
ทับซาสลาม
ฮะฉลามมีอะไรอีก
ซาสลามปลา
แล้วมีอะไรอีกลูกที่ทะเล
มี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 
เป็ดเป็ดเป็ด
อะ มีมีมีปูด้วย
อ๋อมีปูด้วยเก่งจังเ
กุ้งด้วย
มีปู
ลย
กุ้งด้วย
ปู กุ้งกุ้งด้วย
อ๋อกุ้งด้วยเก่งมาก
อาก็อาก็อาก็ทะเล
มีทะเลน้องชอบใช่ไหม
ชอบชอบทะเล
อ๋อโอเคไปทะเล
ทรายไหมหาดทราย
ไปทะเลกันนะ
นะครับพ่อก็ขับรถอยู่นะครับ พาไปเที่ยวทะเล
ไป
แล้วก็พาที่พัก
ทะเลกัน
ปลา โอ้ยบอกปลาอุ้ยมีลูกปลาตรงนั้นด้วย
ปลาอะไรลูกอ่ะ
อะไรวะ
เหมา
ปลากันไกล
โอ้
อุ้ยดูจัน ดูจัน
เอาเด็กๆพูดหน่อย
รักที โอ
เด็ก
คลื่นยักษ์สึนามิมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะ
้ มา ว้าว ไอ้มันกลัว
ตัวจะตาย
ลูกกลัว
เฮ้ยเฮ้ย
ลูกกลัวเสีย ลูกเสีย ดู ว้าว อืม อร่อย อืม อร่อย มาเร็วน่ะ มาเร็วว้าว เดี๋ยวลายิงยิงจะ พูด อะไรกินจะ อ่า
ๆว้ายว้าย ตายแล้ว น้ำขึ้นเหรอ เสร็จแล้ว พ่อเร็ว
ว้าว
แม่รู้จักได้ตัวเล็กด้วย
อีกแล้ว แม่หล่นอีกแล้วว่ะ พ่อมี ว้าวติดมือมา นะ จับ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  โอ้ยจังไง
โอ้น้ำท่วมนะ ไงอ้วน
ที่นี่น้องคุณจับไปหลายตัวเลย ทีนี้คุณหา คุณหายไปแล้วลงมันพัดไป อันแล้ว เด็กสบายใจ ไปคือสึนามิมาแล้ว เออมันจะดูดลูกกัน จะจับบอล
อะไรวะเด็กนี่กลัวทะเล เด็กนี่กลัวทะเลเหรอ
โอ้ตายแล้ว
กลัวทำไมทะเลกลัวทำไม
อ้าว อ้าวมันตายแล้วคนขึ้นสัตว์ตัวไป
ไหนได้หน่อยดิ